พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอ่อนพระทัยรับสั่งให้ข้าพเจ้าฟังว่า เดี๋ยวนี้ฉันก็พยายามที่สุดไม่ให้คนมาทำลายป่าชายเลนข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทรงห่วงป่าชายเลนมากรับสั่งว่ารู้ไหมป่าชายเลนคืออนุบาลเท่ากับว่าปูปลากุ้งเขาใช้เป็นที่เขาเกิดมาเล็กๆยังสู้กับโลกนี้ไม่ไหว เขาใช้เป็นที่พักพิงแล้วก็โตวันโตคืนขึ้นมาเพื่อให้เราจับกิน เดี๋ยวนี้ป่าชายเลนจะโดนคนที่ไม่มีความคิดจองจับทำลายแต่เป็นมานานแล้วตลอดเวลาทรงเห็นและทรงพยายามสู้ ทรงพยายามขอซื้อกับชาวบ้านด้วยซื้อป่าชายเลนและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้เห็นและได้ต่อสู้กับองค์เองเหมือนกัน เมื่อข้าพเจ้าแต่งงานก็ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระทัยใส่ในทุกสุขของราษฎรทุกขณะ ทรงคิดถึงแต่ประโยชน์ของประชาชนทรงสอนข้าพเจ้าและลูกๆทุกอย่างเช่น สอนถึงประโยชน์ของป่าชายเลนว่าป่าชายเลนต้องระวังให้ดีเป็นแหล่งวางไข่ของสัตว์น้ำพวกกุ้งหอยปูปลาที่ยังเป็นตัวเล็กตัวน้อย ได้อาศัยอยู่ที่ป่าชายเลนนี้จนกว่าจะเติบโตแข็งแรง ฉะนั้นคุณค่าของป่าชายเลนมีมากต้องช่วยกันเก็บรักษาไว้ให้ดีก็ขอให้ทางรัฐบาลช่วยด้วย ขอให้ทุกท่านช่วยด้วย ต่อมาข้าพเจ้าก็นำมาถ่ายทอดสู่ประชาชนให้ช่วยกันรักษาป่ารักษาแหล่งน้ำรักษาความสะอาดรักษาสิ่งแวดล้อม ได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งตลอดเวลา เวลานี้ตั้งแต่สาวๆจน75เนี่ยท่าน
จากแนวพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยเฉพาะป่าชายเลนในหลายโอกาสที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2542 ก่อนที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจะถูกจัดตั้งขึ้นนับจวบจนปัจจุบัน
ในน้ำมีมากมาย มาช่วยกันดูแล
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้น้อมนำพระราชดำรัสดังกล่าวมาสู่การปฏิบัติมากมายในหลายโครงการและกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ โครงการปลูกป่าชายเลนถาวรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษาในระหว่างปีพุทธศักราช 2545 ถึง 2551 และมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนอย่างยั่งยืนจวบจนปัจจุบัน นอกจากนี้การทำงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยังได้ทำงานภายใต้หลักการดวงใจสีเขียวของนายวิเชษฐ์เกษมทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หลักการทำงานของผมก็คือรวดเร็วโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้ทั้งงานวิชาการและการเงิน และเป็นไปในแนวทางเดียวกันส่งเสริมให้ทุกคนทำงาน ด้วยมีดวงใจสีเขียวร่วมกันป้องกันรักษาฟื้นฟูเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไป จนถึงชั่วลูกชั่วหลาน
การจัดโครงการปลูกป่ารวมใจดวงใจสีเขียวรวมเป็นหนึ่งเดียวเทิดไท้องค์ราชินีในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหามหาราชินีในปี 2556 โดยจัดให้มีการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าชายเลนด้วยการปลูกพันไม้ชายเลนรวมทั้งปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำบนเนื้อที่ 9 ไร่ในบริเวณบ้านทำเนียบตำบลบางแก้วอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศชายฝั่งแก่จังหวัดเพชรบุรีที่นอกจากโดดเด่นในเรื่องวัฒนธรรมประเพณีแล้วในเรื่องความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติก็มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในและนอกประเทศให้คงอยู่สืบไปชั่วลูกชั่วหลาน